เลิกดื่มเบียร์หนึ่งปีมีเงินเก็บ หกหมื่น บาท อ้าว หกหมื่น บาทจริงๆนะคะ มาค่ะ ลินดาจะเล่าให้ฟังค่ะ คือเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ ลินดาจะเป็นคนที่ชอบทานเบียร์มาก สมมุติไปร้านอาหารเนี่ย สิ่งแรกที่ดูนะก็คือเมนูเครื่องดื่มค่ะนะคะ สั่งเบียร์ก่อนเลยนะคะ มันเป็นแบบเมนูสุด love เราเห็นแล้วรู้สึกแบบ ชอบอ่ะ มันเป็นอาหาร เป็น เป็นเครื่องดื่มที่ชอบมาก คือเราจะต้องกินทุกวันนะคะ วันหนึ่งเนี่ยประมาณ สองกระป๋องใหญ่ๆนะคะ กินแต่พร้อมมี มีเบียร์ก็ต้องมีกับแกล้ม วันหนึ่งอ่ะจะหมดกับค่า ค่าพวกนี้ไปประมาณร้อยห้า ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบบาทต่อวันได้ ในการทาน ทานเบียร์กับ กับแกล้มนะคะ ต่อวัน ทีเนี้ย เหตุของการเลิกดื่มของลินดานะคะ มาจากการที่ อ่า ลินดาเนี่ยปฏิบัติธรรมที่บ้านค่ะ ทีนี้ ปฏิบัติธรรมที่บ้านเนี่ย อ่า โดยการนั่ง นั่งกรรมฐานที่บ้าน ก็ได้ฟังเทศน์นะคะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านเทศน์ว่าถ้าจะให้การนั่งกรรมฐานก้าวหน้าขึ้น ควรจะปัด ควร คนที่นั่งเนี่ยควรจะถือศีลห้าให้ครบ โดยเราพอเราคิดอย่างนั้นปุ๊บนะคะ เราก็เลยตัดสินใจเลิกดื่ม นะคะ โดย โดยในระหว่างที่การเลิกดื่มเนี่ยนะคะ ทุกวันที่อยากกินเบียร์ปุ๊บเนี่ย ก็จะเอาเงินจำนวนนี้ไปหยอด เอาเงินจำนวนนี้ไปหยอดกระปุกนะคะ ไปหยอดกระปุกทุกๆวัน เป็นกระปุกทุกๆวันนะคะ อ่า ปีหนึ่งนะคะ ปีหนึ่งเนี่ยได้ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน บาทนะคะ ทีนี้ในระหว่างทางของ ห้าหมื่นสามพัน บาทเนี่ย ลินดาเอาเงินจำนวนนี้นะคะ ไปซื้อทองค่ะ ไปซื้อทองแท่งประมาณสองบาทนะคะ ตอนนั้นทองแท่งมันจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่น นิดๆ สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นสอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอทองมัน มันขึ้นนะคะ อยู่ที่ สองหมื่นห้า สองหมื่นหก ลินดาก็เอาเลยเอาไปขาย ได้กำไรมาประมาณ สองบาทรวมกันเนี่ย เจ็ด ตีเฉลี่ยประมาณ เจ็ดพัน บาทนะคะ ก็เอาเงิน เจ็ดพัน บาทเนี่ยนะคะ บวกกับ บวกกับ ห้าหมื่นสามพัน เนี่ย เข้ากับลินดาเนี่ย ได้ ได้ของขวัญนะคะ จากการที่เลิกดื่มเนี่ย อยู่ที่ หกหมื่น บาท นะคะ นอกจากการเลิกดื่มแล้วเนี่ย ลินดายังได้เรื่องของรูปร่างที่ดีขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนที่เป็นคนแบบ คือคนกินเบียร์มันจะบวมๆอ่ะ บวมๆ แล้วก็แบบอืดๆ พุง พุงใหญ่ๆ กินแล้วคนกินเบียร์จะมีพุง เอ่อ เดี๋ยวนี้ไม่เป็นนะคะ คือหุ่นดีขึ้น กระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ได้เรื่องของสุขภาพด้วย จากเมื่อก่อนเป็นคนที่ท้องอืดบ่อย เป็นคนที่เหมือนกรดไหลย้อนอ่ะ หรือไม่ก็เป็นแบบแนวแบบ คือจะปวดท้องบ่อย เป็นแบบลำไส้แปรปรวน คือช่วงนี้ไม่เป็น คือหลังจากนั้นไม่เป็นนะคะ คือลินดาเข้าใจเลยค่ะ ที่บอกว่า เรารักษาศีล ศีลจะรักษาเรา ก็คือศีลจะรักษาเงินของเราไว้ ศีลจะรักษาสุขภาพของเรา เอ่อ ตอนนี้ลินดาเป็นคนใหม่ที่เลิกดื่มเบียร์นะคะ แล้วลินดาทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาเลิกดื่มอย่างที่ลินดาเลิกนะคะ ถ้าลินดาทำได้เพื่อนๆก็ทำได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ลินดาพาทำบุญด้วยนะคะ